การเดินทางเข้าไปที่หมู่บ้านสร้างแก้ว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครในวันนี้ นับว่าสะดวกสบายกว่าเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดสำหรับราษฎร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนแห่งนี้ คือเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้กรมชลประทานเข้ามาช่วยสร้างเขื่อนดินปิดกั้นลำห้วยเพื่อช่วยแก้ปัญหาทุกข์ร้อนจากการขาดแคลนน้ำ
เพิ่นมองเห็นว่าบ้านนี้ขาดแคลนทั้งน้ำทั้งในเพิ่นสร้างห้างดีใจหลายที่สุดก็คือนี่ไทบ้านไทเมืองก็ได้น้ำใช้เจ้าคู่มือนี่แหละครับ
อ่างเก็บน้ำที่ช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้ราษฎรหมู่บ้านสร้างแก้วนี้ จึงเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำตามพระราชดำริโครงการแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูมิภาคที่เรียกกันสั้นๆว่าภาคอีสาน ได้ชื่อว่าแห้งแล้งกันดารที่สุด เพราะสภาพพื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย ไม่อุ้มน้ำ น้ำจึงซึมหายไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับหลายพื้นที่เป็นดินเค็ม ส่วนในฤดูฝนก็มักเกิดน้ำท่วมตามสองฝั่งลุ่มน้ำชี มูล และแม่น้ำสงคราม ในช่วงต้น ได้พระราชทานพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยโครงการสร้างแหล่งเก็บกักน้ำขนาดเล็กกระจายตามพื้นที่ต่างๆ ต่อมาจึงทรงวางเครือข่ายเพื่อควบคุมปัญหาทั้งน้ำแล้ง น้ำท่วม และน้ำเค็ม ได้อย่างเป็นระบบ และเกิดประโยชน์สูงสุดในหลายพื้นที่เช่น โครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ควบคุมและบรรเทาปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วมหลายหมู่บ้าน ในจังหวัดสกลนครและนครพนม โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเขตตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร สภาพพื้นที่เป็นแอ่งในหุบเขา มีหมู่บ้านเรียงรายตามที่ราบเชิงเขา ชาวบ้านทำการเกษตรโดยอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก จึงประสบความแร้นแค้นจากการขาดแคลนน้ำ มีพระราชดำริให้จัดสร้างเครือข่ายน้ำ ประกอบด้วย อ่างเก็บน้ำเจ็ดอ่าง ลดหลั่นตามระดับพื้นที่เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยผุ ห้วยพุง ห้วยหอยและห้วยไผ่ ยิ่งกว่านั้น ทรงวางระบบให้นำน้ำเหลือใช้จากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ผ่านอุโมงค์ที่ขุดลอดเนินเขาความยาว สอง กิโลเมตร ซึ่งพระราชทานชื่อว่า อุโมงค์ลำพะยังภูมิพัฒน์ มาเพิ่มเติมให้อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายน้ำตามพระราชดำริ ได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ราษฎรมากมาย ในพื้นที่โครงการทั้งจังหวัดมุกดาหารและกาฬสินธุ์
ขอพูดในหลวงเพิ่นอันมาสร้างอันนี้นะอุดมสมบูรณ์เนอะว่า
แต่ก่อนนะครับบ่มีโครงการของในหลวงก็คือไปแลกข้าวไปขอข้าวขึ้นมากินมาสู่มื้อนี้นี่โอ้ย สำบาย ซ้ำมีทองคำเลยครับซ้ำมีมีทุกอย่างไปถ้าขาดน้ำแล้วก็คือบ่ได้หยัง ถ้ามีน้ำแล้วมีทุกอย่าง